อ่ะสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับวันนี้ลีกล่าเจ้า Erlikosaurus ก็ใกล้จะจบแล้วนะพี่ก็อยู่อันดับหกสิบเจ็ดเนาะคิดว่าปลอดภัยแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตีกันต่อสักสามรอบเลยแล้วกันไปเอาจริงเอาจังไปเลยดีกว่าแบบรวดเร็วนี่เลยแล้วก็กิก้าเลยนะแล้วก็สไปโนทาซูคัดไปเลยใช้ตัวแดงล้วนเลยนะครับเอาจริงเอาจังไปเลยนะครับเก็บแต้มสามรอบรวดแบบเร็วๆไปเลยอันนี้เดิมทีปกติก็จะเป็นชุดที่ไม่ใช่สิเจ้ากีก้าเนี่ยเดิมทีพี่จะใช้เป็นเจ้าโมโนนะโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเจ้าคูลาตีสองแต้มเรานอนนะของเขามีสองแต้มแล้วตีมาแค่หนึ่งโอเคเดี๋ยวเราก็ขอป้องกันสองเลยเขาป้องกันหนึ่งนะมีสองแต้มสองแล้วตีมาแค่หนึ่งโอเคเขาเหลือหนึ่งนะเนี่ยเราก็ชาร์จไปเขาป้องกันหนึ่งนะตอนนี้เขามีสามแต้มแล้วสามแล้วสามแต้มแล้วยังไงตีมาแค่สองมีกักอีกโอเคกิก้าลงมาก็จัดเลยนะก็ชาร์จไปเข้าสามแต้มไปนอนซาเรียบร้อยตัวที่สองมีสี่แล้วยังไงยังไงผมไม่ทำอะไรเลยนะครับแล้วเราก็ชาร์จสี่โจมตีสามไปเข้าแต้มเดียวโอเคเกินครึ่งหลอดนะตอนนี้เขามีหกแต้มแล้วแล้วเปลี่ยนตัวซะงั้นอ่ะเหลือห้าแล้วตีมาหมดห้าโอเคเรานอนนะครับสไปโนทาซูคัตลงสนามมาแล้วก็จัดเลยแต้มเขาหมดป้องกันชาร์จไปสองแต้มไปนอนซะเรียบร้อยกินพืชนะครับตัวสุดท้ายสบายๆแพ้ทางเราตีมาเท่าไหร่เราก็ไม่นอนมีสี่ แล้ว ตีมาหมดสี่นะ เขารอแค่สอง โอเค ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย สไปโนทาซูคัส จัดถ้าไม่ตาย ไป แปดแต้มเต็มๆ คำรามก่อน แล้วก็วิ่งไปกัด ฟับ เรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างสวยงามเนาะ ใช้ชุดแบบจริงจังเลย ตัวแดงล้วนๆ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ อันดับก็อันดับ หกสิบหก ของโลเพชร โอเค รับของรางวัลได้ ได้อะไร ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมา สองร้อย โอเค ไปต่อ ดิปโป แล้วก็ กิก้า กิก้า พอ แล้วก็ สไปโนอีกรอบหนึ่งนะ โอเค มา ตีแบบรวดเร็ว น่าจะได้ทั้งสามรอบ มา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  จะ โอเค ตัวแรกเราชนะทาง โอ้โห สบายสบายรอบนี้ เราก็ชาร์จก่อนเลย ตัวแรกเขาก็ใส่แท้งเหมือนกันนะ เจ้าอีดาโป มีสอง แล้ว แล้วยังไง เปลี่ยนตัว เหลือหนึ่ง ตีไหม ตีไหม ไม่ตี งั้นเราตีเลยนะ จัดเลยสามแต้ม โอเค ไปนอนซะ เรียบร้อย เขาเก็บไปชาร์จไว้หนึ่งนะ อีดาโปลงมาอีกรอบหนึ่ง มีสาม ตีไม่แรงนะ มาตีมาเลย สบายสบาย ต้านทานได้อยู่อยู่แล้ว เผลอๆจะเก็บได้หมดเลยนะเนี่ย อ้าวไม่ตีงั้นเราตีเลยแล้วกันเนาะ สามแต้มไป โอ้เข้าหนึ่งเองนะ แหมดันมาป้องกันซะสองเลย ตอนนี้เขาสี่แต้ม แล้ว ตีหรือยัง ตีหรือยัง ยังไม่ตีนะ เราก็ใส่สี่ไป โอเค เข้าสองอย่างนี้ไปนอน โอเค เขาลงมาเจ้าคาโนแรปเตอร์ ก็จะมีหกแต้ม ใช่เลย หกแต้ม อ่ะ ดิปโปเราคงจะนอน มา ตีมาห้านะครับ โอเค เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วเนาะ กิก้าก็จัดการเลย สี่แต้มไป เข้าสามก็ไปนอนสิครับ เรียบร้อย โอเคครับ ชนะไปรอบที่สองนะ ใช้เจ้ากีก้าตีสวนไปเลย สบายๆ ได้คะแนนเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม นะ อันดับก็ หกสิบสาม โล่เพชร โอเค รับได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมานะ สองร้อย โอเค ไปต่อ ดิปโป เออผิด โอเค แล้วก็ กิก้าอีกตัวนะ เออเลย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 กิก้า แล้วก็สไปโนทาซูคัส โอเค มา รอบสุดท้ายสำหรับลีกนี้เลยนะ แล้วก็คลิปนี้ด้วย ดูซิชนะต่อเนื่องไหม ก็ไม่น่าแพ้หรอกเราใช้ตัวแดงเนาะ โอ้ ตัวแรกเราแพ้ทาง ไม่เป็นไร เราต้อง ป้องกันไว้ก่อน ของเขามีสองแต้ม แล้ว ตีไหม ไม่ตี งั้นเราก็ต้องชาร์จเลย โอ้เขาเก็บไปชาร์จสองแต้มนะครับ กลายเป็นสี่ก็น่าจะตีมาสี่แหละ อ่ะสี่ก็สี่มา สไปโนเราต้องเปลี่ยนมาตีไหมเนี่ย อ้าวเร็วสี่แต้ม โอเค ตีมาสี่นะครับ ใช้ความคิดนานพอสมควร กีก้าลงมาก็ จัดเลย แล้วก็ป้องกันไว้ ชาร์จไป สองแต้ม ไป นอนซะ เรียบร้อย อีโอแลมเบีย มีสาม สามแล้วตีไหม ตีเปล่า สามนี้ ผมไม่ตี เราต้องเปลี่ยนเจ้าสไปโนทาซูคัสมาแทงอะเนี่ย ลงมา แล้วก็ขอชาร์จล้วน เขาป้องกันสามเลย ตอนนี้อีโอลัมเบียของเขาแพ้ทางเราอยู่นะ เขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า เปลี่ยนนะครับ กอโก้มาแล้ว แล้วไม่ทำอะไร ถ้างั้นเราก็ขอเปลี่ยนกิก้าลงมา แล้วก็จัดเลย ห้าแต้มไปเลย ไป เข้าโอเค เข้าสามแต้มอย่างนี้ก็ไป นอนสิครับ อ่า อีโอแลมเบียตัวสุดท้ายของเขานะครับ มีห้าแต้ม ตีก็ตีมาได้เลย ตีไหม ตีมาหมดห้านะครับ โอเคเรานอน สไปโนทาสุคัต ลงมา แล้วก็จัดได้เลยหกแต้ม ไป หกแต้ม ไร้การป้องกันไป นอนซะเรียบร้อย โอเคครับชนะอย่างต่อเนื่องสามรอบในคลิปนี้เลยนะ คะแนนก็เพิ่มเป็น หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบสอง คะแนนนะครับ อันดับก็ห้าสิบแปดโลเพชรนะ โอเค รับของรางวัลจะได้ ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมาอีกสองร้อยนะ โอเค เดี๋ยวรับภารกิจรายวัน อ่า ได้แต้ม season pass ด้วยนะ ไปเปิดแพ็ค season pass จะได้ตัว Legendary ระดับสองไหม ไม่ได้นะ ได้ดีๆก็ ดี เอ็น เอ แดงกับ ดี เอ็น เอ ม่วงนะครับ แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสามสิบ โอเคครับ ตอนนี้ลีกล่าเจ้า erlikosaurus ก็ใกล้จะจบแล้วนะ เดี๋ยวใกล้ๆจะจบลีกมาเจอกันอีกทีครับ อ่ะตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณนาทีครึ่งนะครับ ก็ใกล้จะจบลีกล่าเจ้าเอริโกแล้วนะ ก็ห่างอันดับร้อยพอสมควรนะครับ ไม่ตกแน่นอนเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไป ส่องอันดับหนึ่งดีกว่านะครับ ก็ สองพัน กว่าคะแนน สองพันเจ็ดร้อย กว่าคะแนนนะ โอเค ไปดูของรางวัลกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันบ้างเมื่ออยู่ในอันดับโล่เพชร อย่างแรกเลย มีให้เลือกสองอย่างนะ สุ่มได้สองอย่าง อย่างที่สองเช่นกันนะครับ ก็อยากจะได้เงินเขียวล้วนๆเลยอ่ะ จะได้ไหมอ่ะ โอเค แล้วก็สุดท้ายได้เจ้าเอริโกมานะครับ ตัวนี้พี่ก็ยังไม่เคยปลดล็อกนะ ก็ได้การ์ดมาอีกใบหนึ่งแล้วก็จะปลดล็อกด้วยนะครับ ก็ว่างๆเดี๋ยวก็จะทำ level max เนาะ โอเคก็ลีกนี้สำหรับตัวพี่คิดว่าไม่ยากจนเกินไปน้องๆหลายคนก็น่าจะได้นะ ใครได้ก็รายงานตัวกันด้วยนะครับ ใครไม่ได้ก็บอกกันด้วยนะ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆคนที่ไม่ได้นะครับ ก็พยายามสร้างตัวให้เยอะๆในสวนกันเยอะๆเนาะ จะได้ต่อสู้กันในลีก มีตัวสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงไปต่อสู้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ ไปเปิดซองกัน ขอเงินเขียวเยอะหน่อย โอเค เงินเขียวได้มาสองอัน แล้วก็ ดี เอ็น เอ ม่วง ได้การ์ดเจ้า erlikosaurus มาหนึ่งใบนะครับ แต้ม เจ ดับเบิลยู หนึ่งพันสามร้อย โอเค ได้เยอะดี แล้วก็ปลดล็อกแล้วนะครับ ในที่สุดก็ปลดล็อกเจ้าตัวนี้มาแล้วเนาะ ตั้งแต่พี่เล่นมายังไม่เคยแบบ มาให้ลงลีกเลยอะ โอเค เอ๊ะ มีอะไร เฮ้ย เหมือนมีตัวใหม่ หุย สไปโนเซราทอปใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ใช่ดิ เออ โอเค เดี๋ยวใกล้จะมาแล้วนะ ใจเจ้าซิโนเนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยๆสร้างกันไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดเนาะ โอเค ตอนนี้ลีกล่าเจ้าเอริโกก็จบแล้วนะครับ พี่ก็ได้มา อีกหนึ่งตัวละในการปลดล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆจะมาทำ level max เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ